สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูทาคุมิมินามิโนะนะครับออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจนะฮะว่าเขาจะขอกลับมาสู้กับลิเวอร์พูลอีกตั้งหนึ่งนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของจอห์นแม็คกินนะครับแล้วก็ฮาโลเชควันนี้มีมาอัปเดตกันด้วยนะครับก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆตอนนี้มี ห้า สาขาในกรุงเทพมหานครนะครับนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์ เอ วัน อารี แล้วก็ที่เหม่งจ่ายนะครับใครที่สนใจโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับการันตีความอร่อยนะฮะก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีเอาไว้ด้วยนะครับผม ทีนี้เนี่ยมาดูข่าวสารกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยอัปเดตเรื่องเสื้อหน่อยละกันเผื่อบางคนอาจจะยังไม่ได้ฟังเมื่อวานนี้นะครับก็ คนที่สั่งเสื้อมาก็ขอบคุณทุกๆคนอย่างยิ่งนะครับแล้วตอนนี้เสื้อเนี่ยปิด pre-order เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ รอทางร้านผลิตประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันจากนั้นผมก็จะนำมา ของมาแพ็คแล้วก็ส่งให้น่าจะประมาณหลังจากต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปแหละเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆรวมไปถึงตอนนี้จริงๆผมสั่งเพิ่มมาอีกประมาณสักสิบตัว ยังมีเสื้อสีแดงนะฮะเสื้อตัวสีแดงเนี่ยเหลืออยู่อีกประมาณสิบตัวนะครับดังนั้นลองทักมาที่เพจทักมาที่ inbox ผมได้ว่าไซส์ไหนยังเหลืออยู่บ้างลองทักมาดูครับถ้ายังอยากได้อยู่นะ เออก็ลองทักมาได้นะครับโอเคทีนี้มาดูทีมชาติกันก่อนเลยนะครับในศึกยูโรเมื่อคืนนี้ก็มีนักเตะของเราลงทำการแข่งขันด้วยนะฮะเตียโก้คันทาร่ากับทีมชาติสเปนเนี่ยในที่สุดเตียโก้คันทาร่าก็ได้ลงสักทีแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวจริงก็ตามนะครับลงตัวสำรองแต่ก็ นะอย่างน้อยก็ได้ลงสักทีครับหลังจากสองนัดแรกไม่ได้ลงแล้วก็ทีมสเปนเอาชนะ ไปได้ห้าต่อศูนย์นะครับชนะสโลวาเกีย นะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับ ขณะที่ดิโอโกโชต้านี่ก็ได้ลงตัวจริงลงครบเก้าสิบนาทีเลยนะครับ ในเกมที่โปรตุเกสเสมอกับฝรั่งเศส ก็ทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นฐานะอันดับหนึ่ง สอง สามก็ตามแต่ก็เข้าสู่รอบต่อไปแล้วนะครับทั้งโชต้าแล้วก็ติอาโกอาคันทาร่าสองนักเตะที่ย้ายมาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเนาะ ทีนี้มาดูสายการแข่งขันกันหน่อยนักเตะของเรายังเหลือใครที่ได้ลุ้นอยู่บ้าง โปรตุเกสเนี่ย เข้ารอบอันดับสามของกลุ่มก็เลยต้องมาเจอกับเบลเยียมครับนะเพราะว่าอันดับสามเข้ารอบในฐานะอันดับสามที่ดีที่สุดคัดมาจากสี่จากหกกลุ่มใช่ไหม โปรตุเกสเจอเบลเยียมโอ้โหโหดอยู่นะโปรตุเกสของโชต้าแล้วก็มีอิตาลีเจอออสเตรียอันนี้ไม่มีนักเตะเรามีฝรั่งเศสเจอสวิตเซอร์แลนด์อันนี้มีชากิรี่อยู่โอ้โหก็มาลุ้นว่าชากิรี่เจอฝรั่งเศสนี่จะไหวไหมนะครับโครเอเชียลอฟเรนอดีตนักเตะเรานะเจอกับสเปนก็มีเตียโก้นี่แหละ นะครับแล้วก็มีสวีเดนเจอ ยู เค อันนี้ไม่เกี่ยวกับนักเตะเราเลยนะฮะแต่ใครอยากดูอีซักก็ไปดูสวีเดนส่วนอังกฤษของเฮนโดเจอกับเยอรมันนะครับ แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะฮะ เจอกับเช็ก เนเธอร์แลนด์นี่ก็ของไวนาดุมนะครับแล้วก็เวลส์นะของแฮร์รี่วิลสันแล้วก็เนโก้วิลเลียมนะครับเจอกับเดนมาร์กก็ วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าประมาณนี้ฮะที่เตะกันก็เดี๋ยวรอติดตามกันช่วงนี้ก็จะได้พักประมาณสองวันนะ เพื่อนๆจะได้พักฟื้นร่างกายด้วยใครที่ดูบอลดึกๆแต่ผมเนี่ยบอกตรงบอลคู่ดึกๆดูไม่ได้ครับเพราะไม่งั้นผมตื่นมาทำข่าวไม่ไหวตื่นไปทำงานไม่ไหวนะฮะทีนี้มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลตรงๆกันดีกว่านะฮะก็คือ โมซาลาห์นะครับล่าสุดในเมื่อวานนี้พอจอยส์แห่งเดอะไทม์นะครับนักข่าวสายหงส์ตัวยงนะฮะตัวพ่อเลยนะก็ยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลครับบล็อกครับหรือว่าขวางไม่ให้โมซาลาห์ไปเล่นกับทีมชาติอียิปต์ในศึกโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวในช่วงระหว่างเนี่ยเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยไม่ให้ไปนะฮะ อันนี้คือแจ้งไปแล้วนะครับซึ่งจะทำให้ เชื่อว่านักเตะเนี่ยน่าจะมา pre-season กับเราแล้วก็ไม่ต้องไปเล่นโอลิมปิกด้วย นะครับสาเหตุที่สโมสรไม่ต้องการให้ซาร่าไปเล่นในศึกโอลิมปิก ก็เพราะว่าซาร่า เดี๋ยวมกราคมก็ต้องไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแล้วก็จะทำให้พลาดลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลสองนัด นะ นั่นแหละนั่นคือเหตุผลว่าจะมาเสียทั้งโอลิมปิกต้นซีซั่นแล้วมาเสียตอนกลางซีซั่นอีกมันมันมากเกินไปอันนี้ไม่ยอมครับลิเวอร์พูลไม่ยอมแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยทางสมาคมฟุตบอลของอียิปต์เนี่ยได้ยื่นเรื่องนะฮะมายังสโมสรลิเวอร์พูลแล้ว ตัวของซาร่าเองก็เหมือนอยากไปโอลิมปิกเหมือนกันแต่ว่าลิเวอร์พูลปฏิเสธ ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลอียิปต์ก็บอกว่า อืมลิเวอร์พูลปฏิเสธเดี๋ยวจะต้องหาทางออกอีกครั้งหนึ่งในช่วง สองถึงสาม วันข้างหน้านี้แต่ว่าพวกสื่อสายหงส์ก็รายงานตรงกันหมดครับว่า ไม่น่านะ ไม่น่าที่จะมามีวิธีอื่นแล้วเพราะว่า สโมสรมีสิทธิ์ขาดเหมือนกันในการในในตอนนี้ในยุคโควิดที่จะไม่ให้นักเตะไปเล่นทีมชาติได้ดังนั้นเชื่อกันเลยเชื่อกันหมดเลยครับนักข่าวสายหงส์คนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเดวิดลินเจมส์เพียร์สก็บอกว่าโมซาลาห์ไม่ต้องไปแล้วฮะโอลิมปิกถ้าลิเวอร์พูลขวางขนาดนี้รวมไปถึงโกนาเต้ ตัวของโกนาเต้เนี่ยได้รับการติดต่อมาจากทีมชาติฝรั่งเศสเช่นกันว่าอยากให้ไปเล่นโอลิมปิก แต่ลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงมินามิโนะ ที่เมื่อวานนี้ผมพูดไปแล้วแต่พูดซ้ำอีกทีนึงแล้วกันว่า ไม่ไม่ได้มีชื่อติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดโอลิมปิกแล้วไม่ต้องไปช่วยน้องๆแล้ว ดังนั้นทั้งสามคนนี้ เชื่อเลยว่าจะกลับมา pre-season ตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคมเลยแบบกลับมาฟิตพร้อมแล้วก็ pre-season กับทีมเราพร้อมในช่วงต้นซีซั่นเลยนะครับ โอเคฮะอันนี้อัปเดตข่าวแรกที่นำมาฝากกันมาดูอีกหนึ่งข่าวครับเกี่ยวกับเรื่องแผนการ pre-season อุ่นเครื่องนะครับคืออย่างแมนยูเนี่ยเขามีประกาศออกมาเป็นทางการแล้วนะว่าจะอุ่นใครบ้างแต่กับลิเวอร์พูลเนี่ย คือตอนนี้มีคุยไว้บ้างแล้วว่าจะอุ่นกับใครแต่ว่าคงยังคุยไม่ครบคงรอคุยครบได้ทีมครบก็จะมีการประกาศแผน pre-season หรือว่าโปรแกรมอุ่นเครื่อง pre-season ออกมา ซึ่งตรงเรื่องนี้พอจอยส์ก็อัปเดตเหมือนกันว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเริ่มมีไปคุยเพิ่ม ว่าอยากจะเตะเพิ่มอีกหนึ่งนัดแล้วนั่นก็คือไม่ที่ไม่กับนิวคาสเซิลก็แอสตันวิลล่า นะ ไม่นิวคาสเซิลก็แอสตันวิลล่าสองทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละจะเชิญมาเตะที่แอนฟิลด์เป็นเกมอุ่นเครื่องนะฮะ ส่วนการตั้งแคมป์ที่ฝรั่งเศสกับออสเตรียเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังอยากทำนะ เป็นเป็นปกติลิเวอร์พูลชอบทำแต่ว่าต้องรอดูเรื่องข้อจำกัดหรือเรื่อง อ่ากฎกฎเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ให้ดีก่อนว่าเอ๊ะจะไปที่ประเทศเหล่านั้นได้ไหมอะไรยังไงถ้าไปไม่ได้ก็อาจจะต้องละเว้นนะครับดังนั้นช่วงต้น pre-season เนี่ยเขาเชื่อเลยว่าอาจจะเป็นการ เจออุ่นเครื่องกับพวกทีมในอังกฤษมากกว่าอาจจะอุ่นกับพวกทีมลีกวันแชมเปี้ยนชิพก่อนจากนั้นก็ค่อยยกระดับมาอุ่นเครื่องกับเนี่ยไม่นิวคาสเซิลก็แอสตันวิลล่ากำลังเจรจาอยู่นะครับอาจจะอุ่นเครื่องกับทีมในประเทศเสียส่วนใหญ่ นะ มันเป็นเรื่องของพิษโควิด สิบเก้า ด้วยแหละแล้วก็สาเหตุที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเลือกที่จะไปคุยกับแอสตันวิลล่าหรือไม่ก็นิวคาสเซิลจะเลือกสักทีมหนึ่งมาอุ่นเครื่องเนี่ยเพราะสองทีมนี้ไม่ได้เจอกันช่วงต้นซีซั่น นัดแรกเราเจอใครเจอนอริชใช่ไหมแล้วก็เจอใครอีกผมก็ลืมละเดี๋ยวมีเจอเชลซีเจออะไรพวกนั้น แต่เราไม่ต้องเจอ ช่วงต้นๆเราไม่ต้องเจอนิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่ากว่าเราจะเจอนิวคาสเซิลหรือแอสตันวิลล่าเนี่ยต้องไปถึงธันวาคมนู่นดังนั้นลิเวอร์พูลเลยเลือกสองทีมนี้ว่าอาจจะอุ่นเครื่องนะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ้ามันมีประกาศออกมาเป็นทางการเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แนทฟิลิปหน่อยเมื่อวานนี้มีคนแบบเหมือนฟังแล้วก็อาจจะฟังไม่ดีอ่ะผมย้ำอีกทีนึงเมื่อวานนี้ของคริสบัตคอมเนี่ยนะ ไอตัวของเมื่อวานอ่ะมาจากรายงานของคริสบัตคอมว่า เบอร์ลี่ติดต่อเข้ามา เป็นทีมแรกเลยแล้วก็คุยกับลิเวอร์พูลบ้างแล้วซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งค่าตัวเอาไว้สิบล้านบวกกับออปชั่นเพิ่มเติมอีกห้าล้านซึ่งนั่นก็แปลว่าสิบบวกห้ามันก็เท่ากับสิบห้าไง ซึ่งบางคนเมื่อวานเนี่ยเม้นมาบอกทำไมค่าตัวถูกจังสิบล้านไม่ใช่สิบล้านเมื่อวานนี้ผมพูดชัดเจนนะว่าสิบบวกกับออปชั่นเพิ่มเติมอีกห้าเป็นสิบห้าซึ่งโอเคความหมายมันอาจจะต่างกันเล็กน้อย แต่มันก็คือสิบห้าแหละสิบบวกห้ากับของเจมส์เพียสวันนี้ล่าสุดเจมส์เพียส ผมเอามาให้มันดูเรื่องค่าตัวให้มันชัดเจนนะนะเจมส์เพียสบอกว่าที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้ก็คือสิบห้า มันต่างกันแค่ความหมายเล็กน้อยฮะ เนาะ อันนี้ก็ชี้แจงให้เข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็ทาง เบอร์ลี่เริ่มเข้ามาคุยแล้วแล้วสาเหตุที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้ประมาณสิบห้าเนี่ยเพราะว่า ทางสโตอ่าทางเบอร์ลี่เนี่ยเขาไปเซ็นกองหลังดาวรุ่งสโต๊กมาสิบสองล้าน คือขนาดเป็นกองหลังแชมเปี้ยนชิพอะคุณยังเซ็นสิบสองล้านเลยแล้วแนทฟิลิปที่ผ่านการเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วอะลิเวอร์พูลบอกว่าไม่ยอมต่ำกว่าสิบสองเนี่ยก็คือลิเวอร์พูลตั้งไว้สิบห้า จะเป็นสิบบวกห้าหรือสิบห้าก็ก็คือสิบห้าอยู่ดีนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องราวของทาคุมิมินามิโนะกันบ้างนะครับอย่างที่เกริ่นไว้บนพาดหัววันนี้เขาออกมาเปิดเผย ความในใจเปิดเผยเรื่องอนาคตของตัวเองกับสื่อทีวีของญี่ปุ่นอ่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้นะฮะจริงๆเขาพูดภาษาญี่ปุ่นนะแต่ว่า อ่ะก็มีคนเขาแปลให้แหละ คือทางมินามิโนะเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์ในรายการทีวีของญี่ปุ่นเนี่ยร่วมกับอาซึโตะอุชิดะนะฮะก็เป็นสองนักเตะสองนักเตะทีมชาติ ญี่ปุ่นนะครับอ่ะก็ถูกถามแล้วก็หนึ่งในเรื่องที่ถูกถามนะครับก็ ก็ถามเลยว่าแล้วอนาคตของคุณกับลิเวอร์พูลเนี่ย หลังจากนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มินามิโนะก็เปิดใจดังต่อไปนี้นะฮะ มินามิโนะบอกว่าผมไม่รู้หรอกนะว่าสุดท้ายเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้าง คือเรื่องของอนาคตมันก็ไม่มีใครรู้นะแต่สำหรับตอนนี้ ความตั้งใจผมเลยอย่างเดียวก็คือการกลับไปปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลและก็ทำให้ดีที่สุด อ่ะมินามิโนะยืนยันครับว่าจะกลับมาลิเวอร์พูลและจะทำให้ดีที่สุด มินามิโนะบอกว่า คือสถานการณ์ปีที่แล้วเนี่ยมันมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปคือแบบเหมือนเขาได้ลงเล่นน้อยอะไรแบบเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับตัวเขาด้วยแต่อย่างไรก็ตาม การที่เขาเลือกแล้วว่าเขาย้ายไปเล่นต่างประเทศอ่ะหลายปีแล้วเนี่ย เขาไปเพื่อไปเล่นฟุตบอลระดับสูงและเขารู้สึกว่าไม่รู้ละในทุกๆวันอ่ะ everyday เลยนะเขารู้สึกว่าตัวเองอ่ะ growing อ่ะแบบโตขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าในทุกๆวันอ่ะไม่ใช่แค่โตขึ้นอย่างเดียวมันรู้สึกแบบเหมือนเติมเต็มในส่วนต่างๆด้วย ดังนั้นมินามิโนะก็ ก็รู้สึกดีกับการเล่นในต่างประเทศนะครับ นะ เมื่อได้ฟังมินามิโนะพูดแบบนี้เนี่ย บวกกับข่าวที่ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานตั้งแต่เมื่อวานจำได้ไหมว่าอาจจะไม่ซื้อตัวรุก ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ซื้อตัวรุกต่อให้อาจจะขายพวกชากิรี่พวกอะไรไป เพราะอาจจะให้โอกาสมินามิโนะนี่แหละกับฮาวิเอเลียตดันขึ้นมาด้วย รวมไปถึงมีออกเลตแชมเบอร์เลนที่เล่นได้ คือถ้ามันเป็นการอำพรางเพื่อเดี๋ยวอาจจะมีการไปซื้อใครมาแบบดำดินก็ได้มันก็เป็นไปได้แต่หรือมันอาจจะเป็นเรื่องจริงว่า มินามิโนะอาจจะคุยกับลิเวอร์พูลแล้วด้วยซ้ำว่าเดี๋ยวจะกลับมา pre-season แล้วจะให้โอกาส เพราะ ไม่อย่างนั้นมินามิโนะ ไปสัมภาษณ์กับรายการทีวีอ่ะ คงไม่พูดเต็มปากเต็มคำหรอกว่าเดี๋ยวจะ สิ่งสำคัญคืออยากทำให้ดีที่สุดในช่วง pre-season คือแบบยังเหมือนแอบขอสู้อีกตั้งหนึ่ง คือ ผมบางคนอาจจะเคยถามผมแล้วผมก็พูดในความเห็นส่วนตัวไปแล้วว่าผมรู้สึกว่ามินามิโนะ สอดแทรกตำแหน่งตัวจริงยาก แล้วก็ที่ผ่านมายังดูแบบยังดูแบบเล่นในอังกฤษค่อนข้างมีปัญหาแต่แต่ถ้าใจเขาสู้อ่ะผมก็อยากลองให้โอกาสเขาอีกปีหนึ่งนะ ลึกๆแล้วนะถ้าเกิดใจเขาสู้แบบนี้อ่ะลองเอาลองอีกปีนึงถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวจบปีจบปีเนี้ยก็เดี๋ยวค่อยย้ายก็ได้อารมณ์ประมาณนั้นเพราะเราก็เพิ่งเซ็นเขามาปีครึ่ง อ่ะลองดูกับมินามิโนะอีกสักตั้งหนึ่งไหมเพื่อนๆลองแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องมินามิโนะคิดยังไงกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนเราก็อย่างที่มินามิโนะก็พูดด้วยเหมือนกันว่าเขาก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นจะพลัดจะผลูเขาอาจจะอยากย้ายก็ได้เซาท์แฮมป์ตันยื่นข้อเสนอเข้ามาอาจจะอยากย้ายก็ได้ถูกไหมใครจะไปรู้แต่สมมุติถ้าเป็นเช่นนั้น มันก็อาจจะต้องมีการซื้อเข้ามาเพิ่มไหมอาจจะเป็นดีลดำดินอะไรก็ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยรายงานเกี่ยวกับ อ่าฮาโลเช็คไปแล้วแต่ฮาโลเช็คเนี่ยข่าวมันมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์เจ้าเดียวมาตลอดเลย มันก็ยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือ วันนี้มาจากอีกหนึ่งสายข่าวของทางอิตาเลียนนะฮะ อย่างนิโกโรชีล่านะครับ คนนี้เนี่ยช่วงหลังเริ่มเริ่มสร้างชื่อเสียงดังขึ้นมาอาจจะมีรายงานพลาดบ้างถูกบ้างแต่ เขาอาจจะมีแหล่งข่าวเอเย่นอะไรของเขาเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบโรมาโน่นี่แหละแต่อาจจะความน่าเชื่อถืออาจจะต่ำกว่าแต่ก็พักหลังเริ่มมาแล้วเริ่มมีผู้ติดตามใน Twitter หลัก หลักประมาณแสนกว่าเกือบ สองแสนแล้ว เขาก็บอกว่าทีมที่มอนิเตอร์หรือว่าจับตาดูฟอร์มจับตาดูสถานการณ์ของ กองหน้าวัยสิบแปดปีพรสวรรค์คนนี้ของทีมชาติเช็กเนี่ย มีอยู่ประมาณหลายทีมเลยสี่ทีมหนึ่งเลยลาซิโอนะ สายข่าวอิตาเลียนคนนี้เขาบอกนะมีลาซิโอมีอาร์เซนอลมีเวสต์แฮมและมีลิเวอร์พูลที่ จับตาดูสถานการณ์ของคนนี้อยู่ แล้วก็ค่าตัวที่ทางสปาร์ตาปาร์คตั้งเอาไว้ก็คือสิบแปดล้านยูโร หรือประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบล้านยูโร ก็จะค่าตัวใกล้ๆกับที่ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานนะ ดังนั้นข้อมูลนี้อาจจะเป็นชุดที่ใกล้ๆกันแต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือ มีเราได้เห็นชื่อของอาร์เซนอลแล้วก็ลาซิโอเข้ามาพัวพันเพิ่มเติมนอกเหนือจากเวสต์แฮมและลิเวอร์พูลนะครับดังนั้นมีสี่ทีมละที่สนใจเจ้าหนูรายนี้ติดตามกันต่อครับ เริ่มมีสื่อรายงานมากขึ้นเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรอัปเดตอีกค่อยมาว่ากัน มาดูกันที่เรื่องราวของจอห์นแม็กกินกันบ้างนะครับเมื่อสักวันจันทร์เนี่ยผมรายงานว่า Sunday Post ใช่ไหมสื่อในสกอตแลนด์รายงานว่าลิเวอร์พูลสนใจจอห์นแม็กกินแล้วผมก็บอกว่ามันก็ต้องรอดูนะแต่มันอาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นสื่อในสกอตแลนด์รายงาน ทีนี้เนี่ยวันนี้ ทาง The Athletic ยู เค นะครับสื่อดังของอังกฤษ สื่อดังเลยนะแล้วก็รายงานโดยนักข่าวสายแอสตันวิลล่านะครับอย่างเกรกอีแวนส์แล้วก็เจมส์เพียสนักข่าวสายหงส์ผนึกกำลังร่วมกันเขียน ยืนยันตรงกันนะครับว่า เจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบ จอห์นแม็กกินจริงๆนะครับ นะ อยากได้แบบว่าสนใจแม็กกินจริงๆคล็อปก็ชอบจริงๆอันนี้ยืนยันตรงกันนะฮะแล้วก็ แต่ปัญหาคือค่าตัวที่แอสตันวิลล่าตั้งเอาไว้ แพงมากๆแอสตันวิลล่าเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาตั้งแต่ได้รับการเข้ามาเทคโอเวอร์โดยเจ้าของคนใหม่เจ้าของร่วมอย่างนาเซฟซาวิริสนะครับแล้วก็เวสเอเดนส์สองคนนี้ที่เข้ามาร่วมกันเทคโอเวอร์ หลังจากนั้นเนี่ยสองคนนี้เหมือนกับมีสถานะการเงินที่ดีด้วยแล้วก็ทำให้แอสตันวิลล่าสังเกตไหมตั้งแต่ สองพันสิบแปด ไม่เสียผู้เล่นตัวหลักของทีมเลย รั้งนักเตะตัวหลักได้เสมอ ต่อสัญญานักเตะตัวหลักได้เสมออย่างเช่นแจ็คเกลิชซัมเมอร์ที่แล้วต่อสัญญาได้แล้วมาซัมเมอร์นี้เนี่ยซิตี้สนใจ ก็แบบไม่ไม่เร่งรีบขายอ่ะ อ้าวตั้งค่าตัวเลยร้อยล้านแมนซิตี้ถ้าอยากได้เอามาร้อยล้านเอามาแปดสิบล้านร้อยล้านคือโก่งค่าตัวได้เลยส่วนจอห์นแม็คกินก็ไม่รีบขายอ้าวนี่ตั้งแต่ตัวหลักถ้าพวกคุณอยากได้อ่าเราตั้งเอาไว้เขาบอกว่า แอสตันวิลล่าเนี่ยตั้งเอาไว้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ ย้ำอีกทีหนึ่ง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งเจมส์เพียร์สบอกว่า เจอร์เก้นคล็อปป์เนี่ยเคยกล่าวชมแม็คกินหลายทีแล้วแล้วชอบจริง แต่ยากมากนะตอนนี้เบื้องต้นถ้าให้มองก็คือยากค่าตัวเท่านี้ สำหรับคนที่จะซื้อเข้ามาเพื่อเป็นแบบขุมกำลังไม่ได้ซื้อเข้าจะมาเป็นตัวจริงอะนะครับทางเดียวที่อาจจะคดีพลิกได้ เจมส์เพียร์สบอกว่าก็คือ ก็ต้องรอดูกับการขายแหละว่าพวกมาโก้กูยิตดีว็อกโอริกี้แฮร์รี่วิลสันเนโก้วิลเลียมชากิรี่อะไรพวกนี้ถ้ามีการขายออกไปได้ ได้เงินมาก้อนหนึ่ง บวกกับ ทุนทรัพย์ที่มีอยู่ก็อาจจะไปซื้อแม็คกินก็ได้แต่ตอนนี้ยังน่าจะยังยังไม่ใช่เวลาที่จะยืนยันได้ว่าจะซื้อไหมกองกลางต้องรอดูการขายก่อนด้วยนะครับ เจมส์เพียสก็ยืนยันแบบนั้นนะฮะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่เจมส์เพียสก็ออกมาโพสต์ Twitter แล้วก็ยืนยันว่า ดีลกับไอ้เจ้าหนูอับดุลฟาตาวูอิซาฮากูเนี่ยกองกลางดาวรุ่งกองกลางเด็กเทพของกาน่าเนี่ยนะ ของสโมสรสเตทฟาสเนี่ย ไม่ได้ย้ายมาลิเวอร์พูลนะ เจมส์เพียสยืนยันแบบนี้เลย not signing เลยนะไม่ใช่ไม่ได้ย้ายมาลิเวอร์พูลตัวของฟาตาวูอิซาฮากูเนี่ยจะย้ายไป Sporting Lisbon แบบเป็นทางการเลย แบบเป็น permanent เลยแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นถาวรอ่ะไม่ใช่ว่าย้ายไปนู่นแล้วมี option ในการมายืมตัวกับลิเวอร์พูลเขาบอกไม่ใช่แล้วแล้วเขาบอกว่าเท่าที่เขาสอบถามแหล่งข่าววงในสโมสรลิเวอร์พูลไปยืนยันมาว่า ลิเวอร์พูลจะไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับดีลนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยก็คิดว่าไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนั้นอ่ะ ข้อมูลจากฝั่งสายหงส์ออกมาแบบนี้ แต่ผมแอบไปเห็นข้อมูลจากฝั่งสายแอฟริกาบอกว่าไม่ใช่จริงๆแล้วมันเป็นเบื้องหลังให้ไปนู่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเซ็นตอนอายุสิบแปดก็เอาเป็นว่ารอติดตามดูฮะเอางี้ ตอนนี้เราคิดไว้ก่อนเลยว่า อับดุลฟาตาวูอิซาฮากูเนี่ยน่าจะไป สปอร์ติ้งลิสบอนแบบถาวรแล้ว แล้วเดี๋ยวรอดูนะตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีมันมีปัญหาเรื่องอายุยังไม่ถึงสิบแปดไม่มีทางเซ็นได้ครับนักเตะต่างชาติกฎใหม่กฎใหม่ของ Brexit เซ็นไม่ได้ต้องรออายุสิบแปดแล้วมี work permit ก่อนรอดูว่าในอนาคตสมมุติถ้าอายุเกินสิบแปดแล้วอีกปีข้างหน้า แล้วยังไงอ่ะได้ work permit ไหมอ่ะสมมุติถ้าได้ work permit ด้วยแล้วยังไงถ้าลิเวอร์พูลไม่เซ็นแสดงว่าข่าวจากสโมสรลิเวอร์พูลเป็นจริง แต่ถ้าอยู่ดีๆปีหน้าอายุสิบแปด สิบเก้าขึ้นมาสมมติในอนาคตแล้วไปเซ็นแสดงว่าลิเวอร์พูลปิดบังเรื่องนี้ไว้นะครับ <laughs> ก็ก็รอดูฮะคือมันเป็นเรื่องราวของกฎด้วยมันเซ็นไม่ได้ครับมันผิดกฎ Brexit นะฮะ มันต้องอายุสิบแปดก่อนนักเตะต่างชาตินะครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของ สีสันที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะ เจอร์เก้นคล็อปบอสของเราเนี่ยทำอะไรบ้างในช่วง pre-season หนึ่งเลยเขาไปพักผ่อนอยู่กับครอบครัวนั่นแหละนะครับอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะแบบน่าจะเป็นสเปนนะตามที่เคยมีรายงานก่อนอันนี้ไปพักผ่อนพวกเกาะพวกอะไรแบบนี้เลยนั่งเรือยอชต์กันเลยนะฮะไปกันทั้งครอบครัวแต่ก็ไม่ได้ไปแล้วแบบว่าละเลยนะหมายถึงว่ายังคงติดตามฟุตบอลยังดูยูโร ก็ดูยูโรอยู่บ้างแล้วก็มีไลฟ์สดพูดคุยกับสื่อด้วย นี่เห็นไหมอย่างที่เห็นเจงคล็อปพูดพูดคุยผ่านโปรแกรม Zoom นะฮะ อ่า แล้วก็มีไปดูไปดูเทนนิสที่เคยผมเคยให้ดูไปแล้วไปดูเทนนิสที่แข่งที่สเปนแล้วก็มี คนสนิทนั่งข้างๆแล้วก็มีมาริโอกาเซ่ก็น่าจะสนิทกันด้วยไปดูด้วยเหมือนกันที่นู่น แล้วก็ นี่ฮะภาพล่าสุดที่ผมบอกว่านั่งเรือเหมาเรือเลยฮะเหมาเรือกับครอบครัวแล้วก็ ก็นี่แหละครับช่วงพักผ่อนนะทำงานกันหนักมาทั้งปีก็ต้องมีไปพักผ่อนกันแบบนี้บ้างนะครับน่าจะที่เกาะอีบิซ่าประเทศสเปนแหละนะครับสวยงามครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเยอร์เกนคล็อปบอสของเรา ส่วนอาโนเนี่ยตอนนี้ก็กำลังพักร้อนด้วยแต่ในระหว่างพักร้อนเนี่ยมันก็เขาก็ต้อง recovering ร่างกายอ่ะฟื้นจากอาการบาดเจ็บให้กลับมาทันในช่วง pre-season ด้วยนะฮะ แล้วก็ทรงผมใหม่เราเห็นกันไปบ้างแล้วนี่แต่ว่าอันนี้เราจะได้เห็นกันเต็มๆมากกว่าเดิมนี่ เขาก็โพสต์เองเลยครับใน ไอ จี แล้วก็ใน Twitter ของตัวเอง โอ้โหอย่างกับศิลปินฮิปฮอปนะครับดูทรงผม ยังเทรนด์ ยังไม่ได้นอนนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายฮะมาดูกันที่โกนาเต้เมื่อวานนี้ให้ดูไปแล้วว่าโกนาเต้เนี่ยอยู่กับครอบครัวเหมือนกันนะพักร้อนอยู่ฉลองครับด้วยการมีเค้กเป็นรูปลายลิเวอร์พูลแล้วก็มีน้ำน้ำขวดน้ำดื่มที่มีตราเป็นตัวเขาใส่เสื้อลิเวอร์พูลนะฮะอ่าก็ ฉลองนั่นแหละได้ย้ายไปทีมลิเวอร์พูลบวกกับมีคลิปด้วยนะอ่าเปิดให้ดูสั้นๆแล้วกันบางคนยังไม่ได้ดูคลิป ก็แบบว่าฉลองกันใหญ่เลยทั้งครอบครัวจุดพลุแดงแล้วก็นี่ตัวของโกนาเต้นี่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 แล้วก็ ข้างบนบ้านนี่ข้างบนบ้านชั้นสองนี่มีป้ายมีเป็นธงลิเวอร์พูลด้วยเห็นไหมเห็นแว๊บๆไหมเห็นแว๊บๆไหมโอเคแล้วก็ ล่าสุด ก็มีรูปถ่ายออกมาเพิ่มเติมครับครอบครัวของเขาน่าจะถ่ายปล่อยๆออกมาแหละนะ อยู่ในสระน้ำนะฮะพร้อมกับนี่ฮะผมขออนุญาตเอาให้รูปมันใหญ่ขึ้นจะได้เห็นชัดๆพร้อมกับ มีคำว่าอีบู ไอบูอีบูฮะก็มาจากอีบูโฮเฟนนะที่มันเป็นชื่อยาฮะ คืออันเป็นฉายาเขาเป็นชื่อเล่นที่ครอบครัวเขาเรียกเพื่อนๆในในทีมชาติเพื่อนๆในไลน์ซิกก็เรียกกันตามมาครับแม่เขาเรียกเป็นคนแรกแหละอีบูไอบูเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีเลขห้ามันเหมือนเป็นการส่งซิกครับว่ามาลิเวอร์พูลเขาเลือกแล้วแหละว่ามาใช้เบอร์ห้าแหละแต่ที่ยังไม่ประกาศเนี่ยคือต้องรอให้ไวนาดุมจบสิ้นเดือนนี้ก่อนแล้วไวนาดุมจะหมดสัญญาแบบเป็นทางการจริงๆอ่ะ สามสิบมิถุนายนนั่นคือวันสุดท้ายของไวนาดุมแล้วก็เบอร์ห้าจะว่างเดี๋ยวเขาคงเลือกเบอร์ห้าแหละดูทรงนะฮะมันก็เหมาะกับกองหลังอยู่แล้วนะครับเบอร์ห้าเนี่ยนะนี่ให้ดูเต็มๆเลยโอเคฮะ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ อ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกรอบนึงด้วยนะฮะ
ซาร่ามาเน่แม้ว่าจะไปเล่นศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นก็ตาม
ก็ Premium Craft Pizza นะครับ
ด้วยโปรแกรมที่มันแล้ว
พิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับตอนนี้มีห้าสาขาในกรุงเทพมหานครนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีเมงจ่าย
มันทำให้ทั้งสองคนเนี้ยไปเล่นสิบห้าเกมพรีเมียร์ลีกแค่สองนัด
โทรสั่ง Delivery ได้เลยนะครับศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่ห้าห้าห้านะครับการันตีความอร่อยนะครับแล้วก็เรื่องเสื้อเนี่ย
โปรแกรมค่อนข้างจะเบาบาง ทำให้พลาดเกมแค่สองนัดเท่านั้น
ย้ำอีกทีนึงปิด pre-order ไปเรียบร้อยแล้ว
แหล่งข่าวสโมสรยืนยันว่าณตอนนี้
ของผลิตประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่วันหลังจากนั้นเดี๋ยวก็ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมแหละ
ยังไม่มีแผนนะครับหรือความตั้งใจ
น่าจะได้มาแพ็คของแล้วก็รอกันนิดนึง
ที่จะซื้อตัวรุกเข้ามาเพิ่มในตลาดรอบนี้ซัมเมอร์นี้หรือ
แล้วก็จริงๆของยังมีเหลืออยู่บ้าง
ในอนาคตอันใกล้นี้
นะครับ ที่สั่งมาเกินนิดนึงเผื่อสำหรับคนที่แบบ
เขาบอกแบบนี้เลยครับ
ยังอยากได้อยู่ก็สามารถทักมาทาง
Liverpool Comment
inbox page นะครับตัวละสี่ร้อยยี่สิบเหลือเฉพาะตัวเสื้อ
that have no plan
กีฬาสีแดงอาริซง
and no intention to recruit
โขกเนี่ยฮะตัวนี้อาริ เซฟอัพนะฮะ
any attack player in this window
ก็ทักมา inbox เพจโคตรแอคได้เลยถ้าใครยังอยากได้อยู่
เขาบอกแบบนี้เลย
วันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนฝากกด subscribe กดกระดิ่งในช่องผมไปด้วยนะครับตอนนี้
นะครับ ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปป์และทีมงานเนี่ยเขาบอกว่ายัง
สองแสนหกพัน กว่า sub แล้วเติบโตไปด้วยกันสวัสดีครับขอบคุณทุกคนครับ